สำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูมัดซีก็ขอเล่าเรื่องประวัติชีวิตของตัวเอง ตามเดิมนะคะ แต่ว่ามา เล่าในตอนที่ห้านะคะ ซึ่งเปิดดูคลิปแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ลบคลิป ตอนที่ห้าไปแล้วนะคะ ก็คือคลิปในตอนที่ห้าก็พูดถึงตอนเรียนชั้นประถมปีที่ห้านะคะ โดยได้ออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับคุณน้า นะคะ ซึ่งมีอาชีพค้าขาย เราก็ไปอยู่กับเขาคุณน้าผู้ชายนะคะ แล้วก็ มีคุณน้าผู้หญิงอยู่ด้วย เราอยู่ที่นั่นด้วยความที่เขาไม่ใช่เป็นพ่อแม่เราเนาะ เราก็จะกลัวนะคะ แล้วเขาก็ฝึกให้เราทำงานเป็นหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เขาเขาให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำหมดเลย แต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่า ไม่ว่าเขาจะให้เราทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่พอก่อนนอนของทุกคืนนะคะ เขาจะให้เราอ่านหนังสือนะคะ ทุกคืนก็จะบอกมัดซีอ่านหนังสือ มัดซีอ่านหนังสือก่อนนอนนะคะ เราก็อ่านค่ะ ด้วยความที่เกรงใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้ไหมคะว่าในยุคนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ เวลาเราอ่านหนังสือเราก็ <laughs> ใช้ ใช้เทียนไขเนาะ นะคะ ก็ อ่านไปแบบนั้นตลอดนะคะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่อยู่ที่นั่นนะคะ ทำให้เราเป็นคนที่ขยันอ่านหนังสือก่อนนอนทุกคืนนะคะ โดยมีเงื่อนไขจากน้าผู้ชายนะคะ แต่ว่ามันเป็นผลดีกับเราตรงที่ว่าเมื่อเราเรียน สอบไล่หรือสอบปลายภาคในระดับ ประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ซึ่งที่โรงเรียนองค์การสวนยางสองกรุงหยันตอนนั้นมีอยู่สองห้องเรียนด้วยกันนะคะ มีนักเรียนอยู่ประมาณ หกสิบกว่าคน ทำให้เราเป็นคนที่สอบไล่ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ในยุคนั้นก็ได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง ซึ่งการเรียนในยุคก่อนนะคะ เราเรียนเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ปีหนึ่งก็สอบสองครั้งนะคะ ครั้งแรกก็ ก็เรียกว่าสอบ กลางภาคนะคะ ครั้งที่สองก็เรียกว่าสอบไล่นะคะ ก็ทำให้เรา ได้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ในตั้งแต่วัยเด็กว่าเอ้ย การที่เรา อ่านหนังสือหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำซ้ำๆซ้ำๆนะคะ จะทำให้เราเกิดความรู้และทักษะในตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณ คุณน้าแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่สุดนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่ง แต่กลับเป็นว่า <coughs> เราสาม- <coughs> สามารถสอบไล่ได้ เป็นลำดับที่หนึ่งของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในปีนั้นค่ะ